จากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะครับทำให้หลายครอบครัวเกิดปัญหา
พิษโควิดทำให้ผู้ชายคนหนึ่งต้องประกาศยกบ้านให้เลยฮะ
ตัวเลขการเลิกจ้างสูงขึ้นเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีภาพนี้นะคะขอข้าวกินหน่อยค่ะ
แต่โควิด มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็ได้
จนมันทำให้เกิดปัญหาหนึ่งครับปัญหาความเครียดและปัญหาความเครียดนี่แหละเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยพบกับวิกฤตอีกมากมาย
บอกตรงๆว่าเครียดมากนะครับเพราะว่าในขณะที่รายได้เราเหลือศูนย์แต่ว่า รายจ่ายเรายังเท่าเดิมอยู่นะครับ
เครียดนิดนึงแต่ก็เราก็ไม่ได้เครียดหรือว่ากังวลใจมากเกินไป
เครียดมากมันน่าเบื่อมากไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้
มันเครียดมากขึ้นเพราะว่าการแก้ปัญหาหรือว่าโควิดมันยังคงอยู่และมีมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
และตอนนี้เรามาฟังคำแนะนำจากคุณหมอจิตวิทยากันครับว่าสามารถแก้ปัญหาความเครียดได้อย่างไรไปรับฟังกันครับ
ที่เขาบอกว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้เมื่อสุขภาพแย่นะคะจิตใจก็จะแย่ตามไปด้วยการที่เราเนี่ยเจอปัญหาปัญหาหนึ่งเข้ามาในชีวิตและเรา ปรับตัวไม่ได้นั่นก็คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความเครียด
มีวิธีการรับมือหรือจัดการกับความเครียดเนี้ยอย่างไร
อันที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้อง เข้าใจสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะได้รับมือทันอันที่สองค่ะการจัดสรรค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเวลาหรือการจัดสรรทรัพยากรว่าเราจะต้องตัดรายจ่ายนะส่วนนี้นะคะเพิ่มรายรับส่วนนี้หรือว่าในการทำงานเราก็จะต้องมีการจัดสรร ลำดับความสำคัญของงานเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราก็ต้องหางานที่มันจำเป็นเร่งด่วนทำก่อนใช่ไหมคะ